ครับพี่อันนี้เรียบร้อยแล้วนะกำลังจะแพ็คไปส่งละวันนี้ก็ลองเปิดลองตั้งแต่เช้าแล้วก็เช็ค ทุกจุดเลยนะ ก็ใช้งานได้ ตรงนี้ผมให้เปอร์เซ็นต์สักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะประมาณนี้ นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ก็มันใช้ได้ทุกฟังก์ชันการใช้งานนะ แล้วก็ จุดที่จะบอกไว้ให้ ระวังก็เดี๋ยวจะมีนะ
เจ้าไม่ทวินไปหลงโรงลิ้นเจ้าศิลปิน
อันนี้สัญญาณ
ผมยาว
สัญญาณช่องนี้นะครับ
ใจเจ็บใจ
นี่ลองสัญญาณให้ก่อนอ่า ซ้ายขวาเห็นไหมครับเอ่อ
ตัวเปล่า
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีสัญญาณเกินมาแล้ว
มันปวดใจปวดใจ
แต่ถ้าอัดพลิกๆแรงๆก็มีเหมือนกันนะ
จะกล่าว
อันนี้ก็ถือว่าแรงนะปกติเราก็ไม่ได้ อัดแรงขนาดนี้นะ นะครับ อันนี้ไม่มีสัญญาณรั่วแล้วนะ อ่าโอเค ตรงนี้ ครับ ตรงนี้ฟังก์ชันตรงนี้ใช้ได้หมดครับอ่าอันนี้สตูดิโอคือเอานะมีสวิตช์กด ใช้ไม่ใช้ ถ้าใช้ก็กดฟึบเอาตรงนี้แล้วก็ อันนี้ก็เป็นอีกอีกอีกเอาหนึ่งอีกเอาหนึ่ง จะให้ดูนะครับสองเอานี้ สองเอานี้นะจะให้ดูนะ อยู่ตรงนี้นะครับ ซี อาร์ ซี อาร์ out อ่า control room out กับ Studio out อ่า อ่า ซี อาร์ out ก็คือชุดนี้ Studio out ก็คือชุดนี้นะ อ่านะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ เรื่องระบบไฟผมจะมี ชุดไฟมาเสริมอยู่ชุดหนึ่งตัวนี้ เพื่อให้ไอ้ connect ตรงเนี้ยมันมันไม่ค่อยแน่นแล้วก็เราหาเปลี่ยนไม่ได้นะตัวนี้ ผมก็เลยทำชุดนี้มาอีกชุดหนึ่ง เวลาเสียบก็ง่ายๆเลยครับให้ให้สีมันตรงกัน ให้สีมันตรงกัน นะ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็น fix fix อยู่แล้วถ้าเสียบผิดมัน ถ้าเสียบผิดอ่ะมันจะเสียบไม่ได้แต่ถ้าฝืนก็เสียบได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีสีของของสายไฟอยู่สังเกตสายไฟให้สีมันตรงกันแค่นั้นเอง ตรงนี้นะครับ ปกติเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่ใช้ชุดเนี้ยเวลาเราขยับตรงเนี้ย connect มันเก่าแล้ว จริงๆมันต้องเปลี่ยนอะแต่มันหาเปลี่ยนโอ้ไม่ง่ายอะหาเปลี่ยนยากขยับปุ๊บเนี่ยไฟ ตรงมิเตอร์เนี่ยเนี่ยผมขยับนะไฟมิเตอร์มันจะขึ้นตรงนี้ไม่ขึ้นละแน่นเลย ก็ใช้ชุดนี้ย้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งนะตัวนี้เรื่องของไฟนะครับทีนี้เรื่องของช่อง Input ในช่อง Line In เนี่ย ถ้าเสียบช่องไหนแล้วรู้สึกว่าเสียงเบาหรือเสียงไม่ออกอะลองลองขยับดีๆ แล้วถอดเสียบใหม่ อ่าที่จริงมันควรเอ้ยทำไมไม่ไม่ทำไมไม่เปลี่ยนไอตัวแจ็คนี้ใหม่ใช่ไหมไม่มีให้เปลี่ยนนะตัวนี้ หาอะไรยังไงก็ไม่มีตัวนี้ไม่หน้าตาไม่ได้เหมือนกับที่ใช้อยู่ปกติจนทุกทุกวันนี้เลย มันก็ จะมีพวกไอ้ ด้วยความที่ใช้มานานนะครับมันสกปรกอะฮะน้ำยาล้างแล้วก็ล้างได้ประมาณหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ใช้ได้หมดนะใช้ได้หมดทุกช่องเลย ตรงนี้ใช้ได้หมด สัญญาณข้างหลังเนี่ย เช็คเช็คให้หมดแล้วใช้ได้หมดเลยครับ insert เนี่ยช่องสัญญาณ เข้ามาเนี่ยใช้ได้หมด aux send ใช้ได้หมดนี่ฟังก์ชันของ aux ก็งงๆนิดนึงผมก็อยู่ แต่คือมันออกหมดนะพวกสัญญาณ เนี่ยฟังก์ชัน aux aux หนึ่งอ่ะ aux หนึ่งกับ aux หนึ่งสอง aux สามสี่เนี่ย มันจะมี volume pan นะ aux สามสี่เนี่ย เวลาใช้อ่ะต้องเหมือนต้องกด flip อ่ะ กด flip ปุ๊บ สัญญาณถึงจะใช้ aux สามสี่ตรงนี้ได้ ตรงเนี้ยจะงงๆ เดี๋ยวพี่ลองไปศึกษาใช้ดูแล้วกันตัวเนี้ยมัน รายละเอียดค่อนข้างเยอะ อ่าโอเคนะครับพี่เดี๋ยวผมกำลังจะเตรียมแพ็คส่งละ ตอนนี้ก็นิ่ง เนี่ยขยับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโยกนะ ไฟมิเตอร์ไม่มีกระพริบกระ ไม่มีไฟกระพริบกระชากขึ้นเลย ปกติแตะนิดเดียวไฟมิเตอร์กระชากละ อ่า นี้อีกอย่างอีกเรื่องหนึ่งครับ เวลา เวลาพื้นที่เราตั้งใช้งานเนี่ย มันจะมีไอ้ขารองตรงนี้นะ ขารองตรงนี้พยายามให้ขารองเนี่ยลงที่พื้น อย่าให้ อย่าให้ อย่าให้ท้องข้างล่างเนี่ย มีอะไรมายันหรือมาชน เหมือนถ้ามีอะไรมายันมาชนแล้วปุ๊บมันจะ มันจะยันขึ้นไปแล้วมันจะไปติดแผ่นปริ้น ทำให้อาจจะมีอาการฮัมอะไรได้ มันจะไปโดนวงจรนะ แต่ผมก็ มี มีอ่าฉนวนกันไว้ชั้นหนึ่งละทีนี้นะครับ ก็ควรระวังตรงนี้ ก็ประมาณนี้ครับพี่เดี๋ยว กำลังจะแพ็คไปส่งละโอเคนะครับ ครับผม